The Day Story วันนั้นเกิดอะไรขึ้น EP 38 30 พฤศจิกายน 1945 วันนี้เรารู้จักโพลารอยด์ในฐานะกล้องสุดวินเทจ hip hip เท่ๆ ถ่ายปุ๊บได้รูปปั๊บ แต่กำเนิดของมันกลับเริ่มจากความสงสัยเล็กๆ ของเด็กคนหนึ่ง ในฤดูหนาวปลายปี 1945 เอ็ดวินแลนด์
นักประดิษฐ์และผู้ก่อตั้งบริษัทถ่ายภาพรายใหญ่ ออกไปเดินเล่นพักผ่อนกับครอบครัวที่แคลิฟอร์เนีย
เขาถือกล้องฟิล์มถ่ายรูปลูกสาววัย 3 ขวบ ชื่อเจนนิเฟอร์ หลังถ่ายเสร็จ เขาบอกเธอว่าต้องรอหลายวันกว่าจะล้างรูปออกมาได้นะลูก เด็กน้อยเงยหน้าถามด้วยน้ำเสียงตรงไปตรงมา แต่แทงใจผู้ใหญ่ทั้งโลก ทำไมหนูดูรูปตอนนี้ไม่ได้เลยล่ะคะ คำถามง่ายๆ แต่เต็มไปด้วยตรรกะที่ผู้ใหญ่ไม่เคยกล้าถาม ทำให้เอ็ดวินแลนด์หยุดเดินทันที เขายืนอยู่กลางถนนแล้วคิดว่า ถ่ายแล้วดูเลยไม่ได้ เพราะอะไร หรือจริงๆ แล้วมันทำได้ แต่แค่ยังไม่มีใครทำ เหตุการณ์นั้นกลายเป็นหมุดหมายสำคัญ เขากลับบ้านทันที จดทุกอย่างลงสมุด เริ่มสร้างระบบ Instant Photography ครั้งแรกของโลก ทั้งเคมี แผ่นฟิล์ม เลนส์ และเครื่องปล่อยภาพ ทั้งหมดต้องทำงานแบบวงจรสมบูรณ์ในไม่กี่วินาที คนรอบตัวต่างบอกว่าเป็นไปไม่ได้ ฟิล์มพัฒนาในวินาทีเดียวเหรอ แต่เพราะคำถามของเด็ก 3 ขวบ เขาตัดสินใจพิสูจน์โลก ปี 1948 โลกตะลึงเมื่อโพลารอยด์รุ่นแรกเปิดตัว คนต่อแถวเป็นบล็อกๆ ไม่มีใครเชื่อสายตาตัวเอง ถ่ายทำกระดาษคายออกมา ค่อยๆ ปรากฏรูป เสมือนเวทมนต์บนฝ่ามือมนุษย์ หลายสิบปีผ่านไป นักถ่ายภาพ แฟชั่น ศิลปิน ต่างใช้โพลารอยด์เพื่อจับอารมณ์ของช่วงเวลา เพราะมันเป็นภาพที่ลบไม่ได้ ไม่มีสำเนา มีแค่ใบเดียวบนโลก เหมือนความทรงจำจริงๆ จนในปี 2020 ถึง 2025 โพลารอยด์กลับมารุ่งอีกครั้ง เพราะคนโหยหาความจับต้องได้ ในโลกที่ภาพถ่ายนับล้านใบ ถูกเก็บในมือถือแต่ไม่มีความหมาย
วันนี้เทคโนโลยีของภาพถ่ายแบบดูได้ทันทีก็ยังคงอยู่กับเรา แต่พัฒนาให้ทันสมัยขึ้นกว่าเดิมหลายเท่า กล้อง Instant ยุคใหม่อย่าง Fujifilm Instax Mini Evo กลายเป็นตัวแทนของเสน่ห์แบบอนาล็อกที่จับต้องได้จริง ผสมกับความสะดวกของยุคดิจิตอล คุณถ่าย เลือกฟิลเตอร์ที่ใช่ ปรับสไตล์ให้เป็นตัวเอง แล้วพิมพ์ภาพออกมาทันที เหมือนย้อนกลับไปยุคที่ภาพถ่ายมีคุณค่าในทุกใบ ลองสัมผัสด้วยตัวเองได้เลยครับ ผมปักลิงก์ไว้ที่ตะกร้าด้านล่างแล้วครับ